กากไอ้เหี้ยพวกมึงรู้ป่ะรู้ตัวป่ะว่าพวกมึงแบบคนละเวลกับกูเลย
ไม่ตามตาม
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไปหมดเลย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาไปเร็ว
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยควาย
ไม่ไหวแล้ว
ตะกอไข่
มามามา
มันตายมันตาย
ไม่เป็นไร
ดึงมาขวามือแล้วดึงมาขวามือดึงมาขวามือ
ดึงด้วยดึงด้วย
ขวามือดึงมาขวา
ดึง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 
ดึงดึงมาขวามือ เพื่อนไหนช่วยไหนช่วยไหน
ดึงศพดึงศพ
ขวามือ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 
ไอ้มอนไอ้มอน ไอ้เซมนี่
ไปเอาเพื่อนมาหน่อยดิ
มึงดึงเพื่อนตรงกลางมา
กลางหน่อยเอาเพื่อนตรงกลาง
ดูเพื่อนไหนช่วย
ปืนปืนมาดันดันมาหลังศพเฮ้ยเฮ้ยปืนกูโดนขวาบนขวาบนขวาบนกูจะโดนซ้ำเออ
มันตายเยอะมากดึงศพหน่อยได้ไหมตรงกลางดึงศพหน่อยได้ไหมมันตายเยอะมันตายเยอะจัด
มาดึงมาดึงมา ไม่ต้องเกินรถมานะกูกูยิงล้มนะไอ้กูล้มนะใครใครวิ่งขวาวิ่งขวาไปไกลก่อน
ควาย
ไม่ฟังกู
พอยี่สิบพอยี่สิบ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยฟังเงียบ
ขวามือกูขอร้องกูขอร้องมึงดูศพมันมาขวามือได้ป่ะกูขอร้อง
เติมตรงกลางเติมตรงกลาง
ไปเติมไปเติมเล่นแค่หน้ารถเล่นแค่หน้ารถมันฟังกู
เอ้ยมึงยิงตรงศพให้หน่อยป่ะไกลๆอ่ะไกลๆเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ดึงมาดึงมาดึงมาขวามือ
ขึ้นได้ตันขึ้นได้ตันขึ้นได้
กูขึ้นมาอยู่
ใครเติม
บอสบอสบอสขึ้นได้ป่ะกูขึ้นได้บอส
ขึ้นได้ขึ้นได้
ยิงเลี้ยงหน่อยบอส
ปืนล้ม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 พี่พี่ตาม
ไปเติมไปเติมไปเติม
ตามปล่อย
ดึงศพมานิดเดียวพออย่าดึงมาเยอะอย่าดึงมาเยอะ
ปล่อยไปเล่นไปเล่นเลย
แล้วมึงมึงยิงให้ล้มโอเคโอเค ยิงให้ล้มยิงให้ล้มเดี๋ยวกูไปชุบยิงให้ล้ม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องทะลุไปนะกูขอร้องมึงอย่าทะลุไปไม่ต้องไหวแล้ว
ไอ้ฟังกูหลังบ้านมันแตกแล้วหลังบ้านมันแตกแล้วหลังบ้านมันแตกแล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือไอ้ติมไอ้ติมเห็นไหมปืน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงแล้วไม่ต้องมาแล้วมึงเล่นตรงกลางไฟไปมึงเล่นตรงกลางไฟไป
ไม่ไหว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 เฮ้ยมึงกันศพดีๆนะกันศพดี
ซ้ายปืนซ้ายมันทะลุมาปืนซ้ายมันทะลุมา
ปืนซ้ายปืนซ้ายตัวเดียวปืนซ้ายตัวเดียว
ไอ้บอสบอสไอ้บอสแก้หน่อยบอสแก้หน่อยตันแก้หน่อย
ใจเย็นไม่มี
ไม่ผมปืนมันไฟพี่
มันถึงต้น
ๆเฮ้ยปืนมันมันจะไปถึงศพนะมันจะถึงศพนะ
ไม่ถึงไม่ไม่รีบกลับมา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 
กลับหลังบ้านมาแตก
เฮ้ยปืนปืนมันอยู่ซ้ายหลังปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันยิงปืนดีปืนอ่ะปืนอยู่หลังบ้านเราอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือกูขอร้อง
ยิงให้ยิงให้ใส่ม่วงอ่ะ
แล้วกูฟังมึงฟังกูกูยิงไม่ถึงมึงใจเย็น
รอเออรอเดี๋ยวกูยิงให้
เล่นหน้าศพเล่นหน้าศพดีๆเล่นหน้าศพดีๆอย่าให้มันชุบนะ
เกมมึงกดดิเดี๋ยวกูเอง
เล่นหน้าศพดี
ปืนซ้ายล้มแล้วปืนซ้ายล้มแล้ว
ใจเย็นแล้วไปตั้งนานแล้วใจเย็น
ได้ปะ
ปืนบ้านเรา
ปืนหลัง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 
ล้มปืนล้มล้มบอกเลยปืน
มึงบอกใครมึงช่วยมึงไว้ขยะ
ควายมึงตายอยู่แล้วโดนสามมึงตายอยู่แล้วไอ้สัส
นั่นเป็นของลูกรีบเลยปืนมันล้มไปนานแล้วไอ้เราชนะพี่พี่สงสารได้ดิค่อยค่อยไปเล่นเปลี่ยนมีดเล่นที่ศพแค่นั้นเองเปลี่ยนมีดเล่นที่ศพไปจี้ปืนคนนึงมันมีปืนสองตัวไปจี้ปืนคนนึงพี่เจ็ดปืน
กูจี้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 
นี่กูปล่อยกูได้ปะ
ยิงขวา
ไอ้โจปืนปืน
เลย
กูยิงกูกูฆ่าแบบ
จากรถเอาโซ่
เฮ้ยไปล้มไปล้มหลังรถแท็กหลังรถแท็กเห็นป่ะ
หลังเข้าตันหลังเข้าตันหลังเข้าตัน
ย้ายศพไม่ต้องย้ายศพมึงเล่นปกติฆ่ามันแล้วดึงมาตรงที่เดิม
พี่ปกติ
หัวน้ำเงินได้นะซ้ำได้นะหัวน้ำเงินอ่ะ
โคตรกากไอ้เหี้ยพวกมึงรู้ป่ะรู้ตัวป่ะว่าพวกมึงแบบคนละเวลกับกูเลย
ไม่ตามตามตามหลัง
สวยโอ้โห
เอารถไม่ถึงสิบเก้าเลยสักครั้งหนึ่ง
โอ้โหโอ้ my god ต่างต่างมาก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 
แม่งไร้ประโยชน์
ต่างมากต่างมาก
เปลี่ยนไม่ได้นะพี่เจษ
ไม่อยากด่ามันเยอะเลย
ขอเล่น
เออใจเย็นดิไอ้บ้า
ขอขอเล่นได้ป่ะพี่เมฆขอขอขอใครอ่ะขอเล่นหนึ่งหนึ่ง
อันหนึ่งหนึ่งอันให้มันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวอันนี้มา
เพื่อให้เพื่อนเราหนึ่งหนึ่งดิเออ
ตาย
เอาผาดเอ้ยไม่ใช่แล้วลงเอาผาดตัวคนหนึ่ง
เหมือนเดิมนะกูเปิดปืนล้มได้นะ
แล้วก็ออนิวแล้วก็ออนิว
เปิดได้ก็บอกเลย
เก่งแค่ไหนแพรรี่นะเพื่อน
ไม่ต้องขึ้นไปอีกเว้ยมันถึงจะได้แบบ
ขึ้นไป ดิขึ้นไปดิ
ขยับมาขยับคาขยับมา
มันถึงจะได้ทันอ่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งดันนะไม่มึงฟังกู
รอรอบอส
ยิงปืนล้มล้มสองอ่ะค่อยเอาโอเคป่ะแล้วก็ไอ้ตันรอรอ
จุดฟ้าไหมจุดฟ้าตรงกลาง
ฟังนะฟังนะ
หนึ่งไปลำหนึ่งไปลำหนึ่งไปลำหนึ่งดันดันเลยดันเลย
ไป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 
ไปเลยไปเลย
ไปไปดิไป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 
มาข้างหลังนะ
ยัดยัดยัด
เดินสมาหลังขวา
ศพมาดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วย
สมาหลังขวาหลังขวาหลังขวานี่
มันตายสองมันตายสอง
ปืนมันอยู่ซ้ายบนนะ
หลังขวาหลังขวามันตายมัน
ดึงมาเยอะมันตายเยอะ
ดึงมาหลังขวาหลังขวา
มามา
ซ้ายซ้ายซ้ายมันทันเร็วซ้ายมันทันเร็ว
ตายตายไอ้เหี้ยก็จอดจัดขวามือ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 ตรงกูกูใช่ไหมเออไม่เป็นไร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 
มึงคุยอะไรมึง
ขวามือขวามือไกลๆเนี่ยที่กูอยู่เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไป
กูขอร้องกูขอร้องมึง
ไปลึกเพื่อนไปลึก
ต้องปืนปืนปืนก็มาคุมปืน
เฮ้ยมึงมึงรับ
เฮ้ยกูตายเฮีย
หยิบเพื่อนหยิบหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหน่อยไกลกันหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยเข้าไหนเพื่อนเข้าไหนเข้าไหนเข้าไหนสวยชี้
เฮ้ยปืนกูตายกูตายเพื่อนไม่เห็นกูจริงเหรอไม่เห็นกูจริงเหรอ
กลับมาแพ้กลางไว้กลางไว้เพื่อน
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นกูจริงเหรอไม่เห็นกูจริงเหรอน้องชาย <coughs> สวย
เบบหลังเบบเบบหลังเบบเบบเบบ
โอ้หวย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเบบวิ่งไปเลย
ตายหาย
สวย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 
ปืนกดดันปืนกดดันปืนกดดัน <laughs> ยังไม่ติดนะจะไปทิ้งไหนไกลขนาดนั้นพอแล้วโอ้มันไม่ช่วยหรอกศพเดียวอ่ะเฮ้ยอย่าว่าสอนเลยนะศพเดียวมาทิ้งขนาดเนี้ยทำอะไร
เงียบปากเฮ้ยเงียบเงียบเงียบฟังกูมาอยู่หน้ารถกูแล้วก็เดี๋ยวรอดันเดี๋ยวกูสั่ง
ไปดิไปดิ
ไปดิเฮ้ยคือฟังกูดิไปดิขึ้น
ขึ้นไปสิขึ้นไปสิ
มาขึ้นมา
เฮ้ยมันจะยืนเหม่อขึ้นไปสิเออ
ดึงดึงดึงโดนเดียวกันอย่าตีโดนเดียวกันดึงฆ่าตัวยืนก่อนฆ่าตัวยืนก่อนฆ่าตัวยืนสัตว์ดึงดึงดึงศพไม่ไหลนะศพมันไม่ไหลนะศพมันไม่ไหลนะศพมันไม่ไหลนะ
ไอ้ต้องดันนะต้องดันนะเพื่อเราหาย
พอนี่พอนี่พอ
ปิดเปลี่ยนนี้ปิดปิดข้ามแพงนี้มันทุบเยอะ
พอนี่พอนี่พอตรงนี้พอนี่พอ
ดันดันขึ้นไปเลยดัน
ดันขึ้นมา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 
ไปหมดเลย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ฟังกูฟังกูไอ้บอสฟังกูฟังกูบอสกับพี่ติ๋มโฟกัสปืนมันเดี๋ยวกูโฟกัสไป
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้หวยยันแม่
คนเข้ากลาง
ตายไอ้สัส
มาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา เติมกันหน่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเราหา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 ยค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนค่อยๆกลืน
เอามามาเอามา
ไปไปขึ้นไปต้องขึ้นไป
ไปขึ้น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 ไปหน้ารถมันขึ้นไปหน้ารถมันขึ้นไปหน้ารถ
เออขึ้นไปเล่นหน้ารถมัน
เสียซ้ำเยอะอย่าซ้ำหลายคนกูขอร้องมึงขึ้นไปเล่นไหนขึ้นไปเล่นไหนอย่าซ้ำหลายคนที่กูขอร้องมันมีไม่กี่มันมีตัวเดียวเองมึงซ้ำคนเดียว
มือมาล้มมือมาล้ม
มึงยิงปืนหน้าศพให้มันได้
เฮียกูโดนฟีดเว้ยไม่ได้ว่ะปิดดิปิดดิหมีปิดดิอีกดันไปอีกดันไป
เฮ้ย
โอ้โหยแม่ ไม่ถึงไอ้เหี้ยปืนมันยิงผมเว้ยสวยอ่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วปืนถึง <laughs> มึงดูคอยดูนะไอ้ไอ้เหี้ยปืนล้มไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยปืนล้มไอ้เหี้ยปืนล้มน่ากลัวปืนล้มน่ากลัว เล่นคนหนึ่งได้เล่นคนหนึ่งได้เออสวยปืนถึงอ่าปืนถึงแล้ว ปืนถึงแล้ว
กันตัวหลุดหน่อยตรงกลางมันเปลี่ยนบ้านแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาดันระวัง
ตันระวัง
ช่วยไปตัดดิโซเอ้ย
ปัง
ไปกันหน่อยดิเมฆเล่นหน่อยเมฆเล่นเลย
สวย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 ก็ก็นั่นแหละก็ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดปืนทะลุก็คือจบแค่นั้นเองปืนทะลุก็คือจบ
เอ้ยมึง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 กักศพบ้านมานะกักศพบ้านมานะมึงเอาศพมาบ้านมานะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
มึงดันโคย
ยิง
ไว้รอไว้รอไว้
มึงถอยมามึงถอยมามึงถอยมา
เคลียร์เคลียร์มันก่อน
เอาศพมาเอาศพมาบ้านมันเอาศพมาบ้านมัน
กลับมากลับมา
พี่อย่ารีบเล่นนะพี่
กลับมาก่อนได้ปะ
แย่แล้วต้องมึงต้องมาเติมนะเพื่อนดันมัน
ดันดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันกักศพมีไม่ต้องมีคนดิไอตัวเล่นขึ้นมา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 
ดึงสมบัติมานะ
ไอตัวเล่นขึ้นมาไอตัวเล่นขึ้นมาไอหมีไปกักศพเหมือนเดิมนะไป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 
เติมตรงกลางหน่อยมาเติมตรงกลางหน่อยมาเติมตรงกลางหน่อย
เติมตรงกลางมาทะลุไป
มาเติมตรงกลางหน่อยจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ทิ้ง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 
ไปเติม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 คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไปล้มหนึ่งไปล้มหนึ่ง
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้เซนมึงไปมึงไปเติมเลยมึงมึงไม่ต้องมาเล่น
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มปืน
ไปล้มหนึ่ง
ตัน
ไปล้มสอง
สามหมื่นหน่อยสามหมื่นเอ้ยสามหมื่นเขียวหน่อยสามหมื่นสามหมื่น
มาหน่อยมึงไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงเกี่ยวมาเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยมึงไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
ปืนล้มจีล้มปืนล้ม
มึงจะไปไหน
ขอถึงปืนได้ไหม
เว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยไปไปไปเล่น
พี่เจษอยู่หน้าสู้ถือปืนหน่อยดิพี่เจษพี่เจษตาย
เล่น
ไปดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เดี๋ยวก็เข้าไป
มีคนหนึ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันทะลุมา
คนนึงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
กลับไปเติมกลับไปเติม
กู
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง
เล่นข้างหน้าเล่นข้างหน้าไปไม่ต้อง
เล่นไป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 
ตากไม่ต้องกระตกกระตากไม่เล่นข้างหน้าโดนยิงไม่หยุดเลย
ปืนปืนปืน
ดันมาดิดันมาดิดันมา
ถือมีดถือมีด
ดันไม่ฟังกูทำจะดันมากินโซนดิ
หลังบ้านมึงเยอะไปหลังบ้านมึงเยอะไป
ไม่เยอะอย่ามากระโดด
ตัวดี
ตรงกลางจะโดน
ไปล้มสองไปล้มสอง
กลับไปกลับไปกลับไปไม่เป็นไรมึงรอมึงรอมึงรอ
พี่เห็นปืนปะปืนยิงชิว
ค่อยๆอย่าประมาท
ล้มหนึ่งไปล้มหนึ่ง ล้มสอง
อย่าประมาทนะ
ควายติดพิษตายควายตัวรู้มามีแต่ตัวควายเฮีย
ทะลุหัวแล้วมึงวะไอ้น้องอะไรของมึงวะ
ขอร้องขอร้อง
อย่าอย่า
เออกำลังไปรอรอ
ไม่ฟังกูคืน
อย่าอย่าอย่าพอ
ในโฟนไป
เล่นไปเล่น
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ล้มหนึ่งไปล้มหนึ่งไปตามดิไปตาม
ทิ้งหน้าทิ้งหน้ารถทิ้งหน้ารถพอทิ้งหน้ารถแล้วไปเติมทิ้งหน้ารถมันพอแล้วไปเติม รถมันพอไม่ต้องดันมาแล้ว ตรงนี้พอพอดันแค่หน้ารถพอนะรถรถพอพอไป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 ตรงนี้พอตรงนี้พอไม่ต้องโยกพี่ไปเติมเลยไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไปเติมไอ้บุ๊กพอพอพอตรงนี้
เดินนี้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 
เดินดีป่ะเฮ้ยมันเยอะไปเว้ย
ทิ้งนิดเดียวพอทิ้งนิดเดียวพอ
ปืนล้มหมดเลยปืนล้มหมดเลย
ย้าย
ขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลย
ตายอย่างเงี้ย
ทุบดิสวยสวยเฮียใส่ไว้โซ สวยไอ้โซใช่ปะวะ สวยสวยสวยน้องเสียงลั่นมากเงี้ยแหละ
โง่เลย
ชนะแล้ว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 
แก๊งกากเลยมึงอ่ะแก๊งก็โง่ยิงก็โง่
อย่างโง่เลย
ทำให้ทำให้ทำให้
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะเปลี่ยนอาวุธได้แล้ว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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยควาย
ไม่ไหวแล้ว
ตะกอไข่
พวกกากลัว
โอ้ ไวมากไวมาก เก่งของพวกมึงเก่งของพวกมึงยังไม่ได้
มันจะคนมันจะคนมันควาย
แดกไข่แล้วครับไอ้คุยเวทไอ้คุยกระจอยไอ้แก๊งขี้กาคุยแก๊งกา
ไอ้แก๊งกากคุยรอชาเกต้ากูอะไม่กี้ตาไข่เดี๋ยวเหี้ยในโตไอ้เหี้ยกูในโตชาเกต้าไอ้กากกูอะในโตชาเกต้า
เหี้ยกูรู้ไรลักไอ้สัตว์กูรู้ไรลักไอ้เหี้ย
มึงเอาไอ้โฟนฟอร์มบอสอยู่ไหนวะไอ้โฟนฟอร์มบอสอะ
กูอะไมกี้ชาเกต้าน้องคนที่มึงไม่เคยชนะไงกูอะไมกี้ชาเกต้าน้องกูอะไมกี้ชาเกต้าน้องกูอะไมกี้ชาเกต้าน้อง